คนเล่าดามาหลังนักแข่งไล่การเดวไวท์ไทยแลนด์ White Thailand, เอาเพลงเล่าไปห้องเต่กับบอกว่าเป็นเพลงไทยแบบหนาตาเซยเพจหายคนเล่าในโลกอินเทอร์เน็ตได้หฮกันไปบอกว่าเพลงนี้แมนเพลงเล่าเดอ,อร์โแมนเพลงไทยซึ่งหลังจากไล่การเดวไวท์ไทยแลนด์ The White Thailand, all star ได้นำเอาพ้นงานเพลงเล่าขึ้นไปเวทีประกวดที่ฮองโดยผูเขาแข่งขันซื่อว่าคริสต้า ในว,วันที่สองตุลาที่ผ่านมาซซ่งชื่อว่าเพลงตื่นจากฝันเป็นเพลงที่ดังเลยได้รับควมมนิยมไลค์ในในปัจจุบันมียอดวิวในยูทูบทะลุสูงไปถึงนหนึ่งหอย,วยเวิตลนกวิวแล้วแต่นาเสียดายที่นักห้องกับพิธีกรบอกว่าเพลงดังเกาเป็นเพลงเล่าแถมยังบอกว่าเพลงดังเกาเป็นเพลงไทยอีกด้วยซึ่งในเหตุให้คนล่าจนนวนมหาศาลได้เหตุกันเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งคอมเมนต์ทบิตได้กล่าวว่า เอาเพลงไปห้องควนห้เครดิตเจ้าของเพลงแน่อันนี้กรรมการประกาศวา่าของเพลงไทยว่าแบบนี้บมีมารยาทเลยเอาไปห้องแต่บ,อบอา่าวว่าเป็นเพลงไพยห้องบ่บ่ออีกวา่าเป็นเพลงเล่าเสียความรู้สึกเลยวายูมือว่านี่เขาไปเบิงว่าเขาสิใหาเครดิตเพลงเล้าบ่ ชุดไทยเขาว่าเป็นเพลงไทยเซยอยู่ในกล่องคอมเมนต์ในคลิปแต่บ,บุมี่ไพรมาอธิบายว่าหนีเป็นเพลงเล้าหนาศึกษาก่อนว่าเป็นเพลงไพของศาสตร์ใดเอามาห่อมประกวดในรายการยัยเทะแต่บําูว่าเป็นเพลงไพ่ซ้ำนักห้องบอให้ยเคยดิตเจ้าของเพลงเลยว่ามาจากไซแ์ทมยังเมาอีกว่าหองเพลงไทยเป็นขังททบอิดตามตีเขาไปเบึงสบายดี ขอแสดงความคิดเห็นนําเพลงนี้เป็นเพลงเล่าเป็นยังเจคิมจริงเว่าเต็มปากเต็มคําว่าเป็นเพลงไทยถ้าบอกว่าเพลงเล่าจะดีกว่านี้เพลงไทยวัดสันมฮอตนีวิดีโอของเฮาก็สินสุดลงแล้วสำหรับไพรทีมก็กวิดีโอนี้กอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะบ่บผาดข่าวสาร ทีนาสนใจในวิดีโอต่อไปขอขอบใจที่หับสม